โน้ตบุ๊ก Acer รุ่น 4820TG นะครับ อาการไฟเข้าภาพไม่ขึ้นนะครับ นี่ฟอร์มแบบฟอร์มรับซ่อมของร้านนะครับ เรามาดูอาการกันนะครับ ตัวกระแสนะครับ ขึ้น 0.0050 นะครับ on เครื่องนะครับ สังเกตที่จอด้วยนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เบื้องต้น test จอนอกแล้วไม่ออกนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เป็นที่ HM หรือการ์ดจอ แต่ดู step ไฟเบื้องต้นตอนนี้ก็จะเห็นนะครับ น่าจะเป็นที่การ์ดจอก่อนอยู่แล้ว ไม่ต้องเสียบอะไรอุปกรณ์ตัวช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือถ้าอยากได้อุปกรณ์ตัวช่วยที่ช่วยวิเคราะห์มากขึ้นก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ดูช่อง CD-ROM นะครับ เดี๋ยวจะกด on เครื่องนะครับ ถ้ามีการกระพริบก็แปลว่าผ่าน soft bridge เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายังไม่กระพริบก็ น่าจะเป็นที่ soft bridge นะครับ เปิดเครื่องครับ ดูไฟมีไฟกระพริบ CD-ROM นะครับ แต่ภาพไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการหลังซ่อมกันนะครับ